คนที่
ใช่เหรอใช่เหรอ
ห่วงหา
คุณแสงดาวดีจ้านะคะ
ถือเป็นบุพเพ
เอาแต่เก่าเพิ่นมักเพิ่นมักของใหญ่เจ้าคือบ่มักของใหญ่นะ
บุญปางก่อนเคยร่วมกัน มา จวบสิ้น
ขอบคุณค่ะดีเจแสงดาวนะคะ
ชีวาจะรักภักด
ก็ขอบคุณนะคะ คุณยายแอลนะ
ี คนนี้ คน
ขอบคุณที่มาส่งกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อ
เดีย ว
ไก่ไปค่ะไก่ไป ไก่หอดเส้นชัยไปค่ะ มาดามโกงดีจ้านะคะ จากคุณสุนันท์ชาแนลนะคะ คุณมารวยดีจ้านะคะ แต่เก่าคนมักของใหญ่ด้วยค่ะ คุณมารวยเจ้าพี่มักของกลางๆเนี่ยจ้ะ <laughs> พี่สุนันท์สวัสดีครับ ผมนะคะ จากคุณเสือนะคะ
เป็นห่วงหลายๆเว้าจากใจบ่ได้เสแสร้ง
คุณยายคุณยายแอลนะคะดีจ้านะคะ
ถ้าดองไว้ แท้ อยากแต่งอย่ารอเว
จากคุณสุนันท์นะ
ลา น้ำที่เอื่อยไหล แต่หัวใจไม่
น้องเสือจ้านะคะ จากคุณสุนันท์ชาแนลนะคะ
เปลี่ยนไปมา พออายเพียงคำสัญญา
ของใหญ่กินลำบากกลางหลาย
จะรัก นำพาดูแลแพ้
เอา
ใจ
ตัวใหญ่มันกินง่ายเด้
ลืมสาวันเก่า เรื่องราวสะโพบังสาย
ดีจ้าคุณสุนันท์นะคะ
กลับมาฟังไทยมาดูแลใจคนที่ห่วงหา ถือเป็นบุพเพ บุญปางก่อนเคยร่วมกันมา
คุณมารวยหัวเราะคุณสุนันท์สวัสดีค่ะ
จบสิ้น ชีวา
จากยายแอลนะ
จะรักภักด
ปล่อยพิบพิบตีขอโทษจ้า
ี คน
<laughs> หัวเราะ
นี้ คน
หัวเราะกากกากหน้าพาเลยนะ
เดีย ว
ธรรมดานะคะ อันอันที่เขาเว้าใส่ไม้นี่เห็นคักนะคะ ที่เวลาเขากดไม้เราเว้านี่มันไม่ตรงกับที่เราพูดเนาะ มาดามก็หัวใจโอบกอดนะคะ แล้วก็คุณสุนันท์ก็ยกมือนะคะ ยกมือทักทายด้วยนะคุณไนท์ไปวัดน้ำบ่ครับ <laughs> หัวใจโอบกอดจากคุณเสือ ถามว่าไปวัดว่าปนักน้องมาดาม <laughs> คุณสุนคุณสุนันท์ก็ เดี๋ยว คุณสุนันท์ก็ ช่วยยิ้มนะคะ แล้วก็ดอกไม้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เอากลับมาเพลงพญายคำเกิงอีกคือเก่านะคะ
โอ
คุณแสงดาว้เสือจอดไว้เด้อครับเสือไปวัดครับผมจ้าขอบคุณเด้อค่ะเด้อคุณเสือนะคะ
ยเดนางมาเห็นหน้าแม่สาวดาเส้นสากะว่าแม่ลูกเจ้าฟ้ามาตั้งแต่ใสรับรักไว้ใดบ่นอดากะอีเมตามนมนสิบ่สนบ่น้อง
ของหน่อยคำเดียวหมดโต ไปจ้านะคะจาก
โอสามองเอเดอดาตาเจ้าถ้าพ่อมาเห็นน้องเจ้าบอกกินเข้ากะยิ้มเห็นสาวดาไว้ยิ้มทั้งที่หิวใจดาเดินไปโยกย้ายเอวองงามเหมือนดังนางหงเยี่ยงอย่างนางนวลงามทุกส่วนผิวนวลหน้าเนียนปานเขียนแต้มแนมดูทุกก่อนอ้อละช่อนอ่อนแอนแค้นน้องผู้ใดขอนางไก่ใดบ่สาวดาคันบ่มีแนวพาพี่สิไปเป็นเพื่อนส่งหอดเงื่อนใดบ่นอน้องลาบัดยามไปยามมาเอาไอายเป็นหมู่คันได้สู้จังน้องตายพวกบ่แนง
น้องมาดามคุณอบตเสือสวัสดีจ้าจากยายแอลนะคะ แล้วสิไปวัดค่ะ สุนันท์ก็กระต่ายน้อยคุณเออาสวัสดีครับคุณสุนันท์นะคะ สวัสดีครับยายแอลนะคะจากคุณเออาชาแนล
ระแวงหัวใจใบวันผู้เถิดสักวันจะเห็นใจพี่จริงมอบใจให้สาวดาทุกสิ่งรักจากใจจริงมีแต่น้องดา ดาดาดา
ยายแอลสวัสดีครับผมนะคะ
ฮ่าฮ่าน้องดาคนดี
ก็สวัสดีก็รูปหัวใจสวัสดีจ้าไอ้มารวยคนโก้นะคะ
ยิ้มหน่อยยิ้มนิดยิ้มทีเป็นมิตรไมตรีสื่อสายสัมพันธ์
จากยายแอล
ดาดาดาสาวดาอะหาเจอกัน
คุณเออาก็หัวใจโอบกอดแล้วก็ถ้วยยิ้มแล้วก็รูปสติกเกอร์อันนี้ก็บ่รู้ว่ารูปอีหยังนะคะ
ฝากแต่เสียงจำนั้นรักดาเท่านั้นทุกวันแน่นเหนียวอ้ออ้อเหมาะดาคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวรักเดียวคือดา ดาดาดาเทวาประทานให้เจอแรกรักเธอหัวใจผวาสุดห่วงสุดห่วงน้องดาตั้งแต่เกิดมาพี่ไม่เคยรักใครใจมันเป็นเห็นดาคือว่าขอโทษเด้อน้องลาดาน้องอย่าถือเป่าซื่อๆงามคือคนสาบแก้มปลาลาสาวดางามเดชสอนท้ายเอาเด่นเทลงถูกน้ำ
ดาดาดา น้องมาดาม
อดเข่าน้ำเจ็บป่วยเป็นปีก็ว่าแต่มีสาวดาอยู่เตียงเคียงไกลหิวยามใดก็สิเหลียวดูหน้าสาวดาก็ยิ้มยิ้มจักทุ่มโยกโยงย้อนให้พี่ดู
หัวเราะหัวเราะ ฝากครับคุณนายไปวัดก่อนคอยมาขับผมนะคะ
อู้หูอาหาน้องลาสวยเทน้องดาไม่มีใครเสง
แล้วก็หัวใจโอบกอด มาดามก็ตีลังกา คุณเออาร์สวัสดีค่ะจาก
แลกเห็นใจเต้นผงเพงปากร้องเป็นเพลงดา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 
ยายแอลชาแนล
ดาดาดาโสภาในล่าคือนาง ดาช่างสวยสำอางเหมือนดังนางเทพในสวรรค์ อยากพบอยากเห็นทุกวันขอแต่ดานั้นอย่างอนเกินงาม